จ๋า
อ่ะเขียนกอไก่ให้เชอร์วิวดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ งองูงอค่ะ ต่อไปค่ะ ปอปาปอค่ะ หางยาวค่ะ ปอปาหางยาว ต่อไปค่ะ ชอช้างชอค่ะ พิงเขียนมอม้ามอให้เชอร์วิวดูหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ พี่พิงเขียนตัว ทอทหารทอให้เชอร์วิวดูหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ทำหัวดีๆ โอเค ต่อไปค่ะพี่พิงค์ ขอไข่ขอค่ะ เก่งมากค่ะ